วันนี้บังจะสอนวิธีการเปลี่ยนน้ำส้มธรรมดาให้เป็นน้ำส้มวุ้นนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับอันนี้คือน้ำส้มนะครับไม่ได้แช่เย็นไม่ได้อะไรเลยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับเป็นของเหลวนะครับยังไม่ได้แข็งยังไม่ผ่านการแช่แข็งนะครับอ่าแล้ววิธีการทำเนี่ยบังจะสอนแบบง่ายๆเลยครับสูตรนี้ใครก็ทำได้ครับ อ่าวิธีการเนี่ยเราจะใช้ ไม้ไผ่หรือว่าเหล็กหรือว่าท่ออะไรก็ได้นะครับนี่เอามามัดกับหนังยางแบบนี้นะครับมัดให้แน่นเลย เมื่อมัดเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับต่อไปให้ไปหาขวดน้ำดื่มนะครับนี่น้ำดื่ม หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเอามาสวมแบบนี้แล้วก็ทำการเติมน้ำแข็งลงไปนะครับน้ำแข็งเนี่ยเราต้องเติมให้แน่นๆเลยนะครับนี่เติมเสร็จต้องเคาะด้วยนะครับ หลังจากอัดน้ำแข็งแล้วนะครับต่อไปให้เติมเกลือลงไปนะครับนี่นี่ก็คือเกลือเม็ดนะครับถ้าไม่มีเกลือเม็ดสามารถใช้เกลือป่นยี่ห้อเกลือทิพย์ก็ได้นะครับนี่ เติมลงไปประมาณครึ่งหนึ่งของแก้วก่อนนะครับแล้วก็ทำการเคาะเคาะเคาะแบบนี้ครับ นี่นะครับใส่เสร็จก็บีบบีบมันหน่อยครับนี่แล้วก็ทำการหมุนแบบนี้นะครับ เมื่อเราทำไปสักพักแล้วเนี่ยน้ำแข็งมันจะเริ่มลดนะครับเมื่อน้ำแข็งลดเราก็ต้องเติมน้ำแข็งให้มันเต็มต่อครับนี่เติมเสร็จแล้วก็ทำท่าเดิมนะครับหรือใครจะใช้ท่าตำส้มตำก็ได้นะครับไม่ว่ากันครับนี่นะครับแบบนี้ก็ได้ นี่นะครับทำต่อเนื่องประมาณห้านาทีครับอย่าหยุดนะครับถ้าน้ำแข็งหมดก็เติมครับถ้าน้ำแข็งมันละลายแล้วก็เทน้ำทิ้งครับนี่ หลังจากบังตำไปประมาณสี่นาทีนะครับนี่นะครับสังเกตขวดข้างนอกเนี่ยมันมีไอเย็นเกาะเลยนะครับนี่แสดงว่ามันเย็นจัดเลยครับนี่ นี่นะครับนี่คือไอเย็นของมันนะครับอ่าทำต่อไปอีกสักหนึ่งนาทีก็น่าจะได้แล้วนะครับ อ่าตอนนี้บางว่าก็น่าจะได้แล้วนะครับวิธีเช็คได้หรือไม่ได้ให้ทำการบีบขวดน้ำส้มนะครับถ้ามันเริ่มตึงๆเนี่ยแสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับนี่เดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมกันนะครับ อ่านี่ครับมาดูพร้อมกันนะครับอ่านี่นะครับนี่คือน้ำส้มวุ้นนะครับสังเกตที่ข้างบนสุดของแก้วนะครับนี่เห็นเป็นวุ้นเลยครับแต่ถ้าอยากได้เนื้อสเลอปี้เนี่ยขอแนะนำให้ทำเพิ่มอีกสักประมาณสามนาทีนะครับมันจะได้เนื้อเป็นน้ำแข็งแบบนี้เลยครับอ่า นี่นะครับอันนี้ก็คือที่เกาะอยู่ข้างนอกขวดนะครับเดี๋ยวเราต้องเคาะเคาะเคาะนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูนะครับว่าถ้าเคาะแล้วจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเนื้อที่เหลืออยู่ในขวดนี้ นี่ครับเคาะเคาะเคาะไปดูนะครับอันนี้ก็เนื้อสเลอปี้นะครับอ่าถ้าอยากได้เนื้อแบบนี้ทั้งขวดทำเพิ่มอีกสามนาทีได้แน่นอนเลยครับแบบนี้